วันนี้ครบวันที่3แล้วครับ คุณโชคจะได้กลับบ้านแล้วนะครับ เจอกันครั้งแรกก็ดีอกดีใจครับผมนะฮะ ร้องโวกเวกโวยวายเป็นธรรมดาครับ
กลับบ้าน
แต่ก็ยังตื่นเต้นอยู่ครับ เพราะว่า
ดีใจกลับบ้าน
คงจะกลัวว่า เราจะพาไปที่ไหนต่อหรือไปทิ้งไว้ที่ไหนต่อหรือเปล่าครับก็ยัง
กลับบ้านแล้วหายแล้ว
นะครับมีความตื่นเต้นแล้วก็ร้องตลอดเส้นทางเลยครับผมวันนี้
ดูสามวันเลยเหรอ กลับบ้านกลับบ้าน
ตอนนี้ก็เดินทางกลับบ้านครับ หลังจากอยู่ที่ คลินิกเป็นเวลา 3 คืนเต็มๆครับ
น้ำลายกระเด็น
ได้ข่าวว่า ไม่ค่อยกินอาหารด้วยครับ
กลับบ้านกลับบ้าน
คุณหมอต้องใช้วิธีป้อนเอาอาจจะเป็นเพราะว่าเครียดนะฮะ
นั่งลงไงนั่งลงเหมือนเดิม
นั่งได้ไหม นั่งได้ไหมลูก นั่งได้ไหม
ระหว่างทางก็ยังเครียดเหมือนเดิมครับนะครับอย่างที่บอกครับ
โวยวาย กลับบ้าน
คงจะกังวลนะฮะว่าเราจะพาไปที่ไหนต่อหรือเปล่า ตอนนี้ติดไฟแดงอยู่ครับ
ไปบ้านไหม
เดินทางกันต่อครับ
เห็นไหม
ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยครับวันนี้นะครับ
ถึงแล้วลงได้เลย
แม่อุ้มไปเลยไหม
เริ่มดีใจครับ
เดินได้หรือเปล่า
เห็นบ้าน
เราไปปล่อยข้างหลังบ้านเลย
แล้วครับคุณโชค
เดี๋ยวป้าเขาอยู่ป่ะ
พ่อต้องไปเปิดประตูให้แม่เราไปปล่อยหลังบ้านเลยเพราะเขาออก
ครับเดี๋ยวพาเข้าบ้านกันครับผม
ปล่อยแล้ว
แผลเริ่มดีขึ้นครับ แต่ยังไม่หายครับ มาถึงก็นะครับ
มันต้องขาจุ่มเลย
ลงน้ำเลยครับนะครับเราก็เดินสำรวจ รอบบ้านครับ ดีอกดีใจครับโวยวาย
สำรวจอีกอะโวยวายอะไรอีกอะ
เดี๋ยวเดินไปกินน้ำเดี๋ยวเดินไปกินอาหารครับนะฮะ
พี่เสือแล้ว
พี่เสือก็ดีใจครับวันนี้พี่โชคกลับบ้านแล้วไม่เหงาแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนครับ